นับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิตติมศักดิ์ และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา ทรงห่วงใยราษฎรเป็นอย่างยิ่ง จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนา จัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ ขึ้นเมื่อวันที่ สอง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีพระราชประสงค์ในการช่วยเหลือโรงพยาบาลให้เกิดความพร้อมมากที่สุด และหนึ่งในพื้นที่ซึ่งเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างรุนแรง นั่นคือจังหวัดตาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่อำเภอแม่สอด ส่งผลให้โรงพยาบาล รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ ต้องทำงานอย่างหนักในการดูแลรักษาผู้ป่วย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จึงได้พระราชทานงบประมาณ จากกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด สิบเก้า และโรคระบาดต่างๆ จัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ ตลอดจนพระราชทาน ป้อมปราการถาวร หรือห้องที่ติดตั้งระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์ แก่โรงพยาบาลแม่สอด ดังนี้ วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระราชทาน ห้องระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์ สำหรับห้องพักผู้ป่วยในการระบาดระลอกแรก วันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราชทานเครื่องออกซิเจนไฮโฟลว์จำนวน สิบ เครื่อง วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราชทานห้องที่ติดตั้งระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์สำหรับห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉิน เพิ่มเติมในการระบาดระลอกที่ สาม วันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระราชทานเครื่องผลิตออกซิเจน ขนาด ห้า ลิตร จำนวน สิบ เครื่อง วันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะแพทย์จากโรงพยาบาลแม่สอด เข้าเฝ้า พร้อมคณะแพทย์จาก สามสิบเอ็ด โรงพยาบาล ที่ได้รับพระราชทาน ห้องระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์ ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดา กรุงเทพมหานคร วันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เสด็จพระราชดำเนินมายังโรงพยาบาลแม่สอด เพื่อทรงเปิดอาคารสิรินธรชัยพัฒน์
อำเภอแม่สอดนะครับเป็นอำเภอทางด้านตะวันตกของจังหวัดตากนะครับเรามีลูกข่ายที่เราจะต้องดูแลก็ทั้งหมดห้าอำเภอนะครับแล้วก็เราเป็นเหมือนกับประตูประตูเข้าของโรคต่างๆจากประเทศเพื่อนบ้านนะครับโรงพยาบาลแม่สอดโชคดีนะครับที่โรงพยาบาลแม่สอดได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากกรมสมเด็จพระเทพนะครับ ที่พระราชทานห้อง Negative Pressure ให้เรา มาติดที่ตึกสิรินธรชัยพัฒน์นะครับ
ห้อง True Negative Pressure ที่เราได้รับพระราชทานจากมูลนิธิชัยพัฒนาก็เป็นเครื่องที่ติดตั้งภายใน ไอ ซี ยู ทำให้เราทราบถึงพารามิเตอร์ โดยเฉพาะพารามิเตอร์ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความชื้นสัมผัสแรงดันลบหรือว่าแรงดันบวกนะครับ
ห้อง Negative Pressure ของโรงพยาบาลแม่สอดได้เปิดดำเนินการมาตั้งแต่เดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อให้เกิดคุณประโยชน์อันมากกับการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิดนะคะ โรงพยาบาลแม่สอดมีบุคลากร หนึ่งพันสามร้อย คน มีการติดเชื้อโควิด เจ็ดร้อยสี่สิบ คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบหกจุดเก้า และมีการติดเชื้อใน Negative Ward เพียงแค่ สอง คน คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดสาม Negative Pressure Ward สร้างความมั่นใจในการปฏิบัติงานให้กับเจ้าหน้าที่ ในแง่ของ Patient Safety เรามีผู้ป่วยโควิดทั้งหมด สี่หมื่น คน ได้รับการรักษาใน Negative Pressure Ward จำนวน เก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน รวมทั้งคนไทยและคนต่างชาติ
ที่สำคัญเลยที่คิดว่าเป็นประโยชน์มากๆในแม่สอดแล้วก็ประเทศไทยนะก็คือเรื่องของการลดความชื้นค่ะความชื้นสัมผัสให้น้อยกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันเนี่ยจะช่วยยับยั้งการเติบโตของเชื้อโรคได้ดี ทั้งเชื้อราไวรัสแล้วก็แบคทีเรียนะคะทำให้ความเสี่ยงในการติดเชื้อเนี่ยลดลงค่ะทำให้เกิดความปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
ในนามผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดต้องกราบขอบพระคุณมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ ที่ทำให้โรงพยาบาลแม่สอดเนี่ยมีอุปกรณ์สร้างความปลอดภัยในเรื่องของการติดเชื้อ ต้องขอขอบคุณทางมูลนิธิชัยพัฒนาด้วยครับ
SAIJO DENKI เทคโนโลยีฝีมือคนไทย ตามมาตรฐานสากล เพื่อคนไทยทุกคน